สวัสดีครับและเมาส์ที่วางอยู่ตรงหน้าผมคือเมาส์รุ่น Deimos เมาส์ไร้สายในราคาประหยัดเพียงแค่ 370 บาทเมาส์ตัวนี้ผมมีไฟ LED ล้อมรอบแบบนี้ผมมีทั้งหมด 7 ปุ่มผมคลิกซ้ายคลิกขวา scroll ปรับค่า DPI backward forward แบบนี้ผมและปุ่มสุดท้ายปุ่มที่ 7 อยู่ด้านล่างแบบนี้ผมเป็นปุ่มเปิดปิดนั่นเอง และหัวเชื่อมต่อผมเป็น 2.4 แบบนี้เลยนะ สามารถชาร์จแบตได้ผมเราให้สายชาร์จแบตไปด้วยแบบนี้ครับผมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 400 มิลลิแอมป์ผมของเมาส์ตัวนี้ใช้กันยาวๆได้เลยนะครับผมนี่รูปทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้แบบนี้สวยๆงามๆผมหากเพื่อนๆสนใจ ตอนนี้สามารถหาซื้อได้แล้วผมทั่วประเทศกับร้านตัวแทนจัดจำหน่ายหน้าร้านผมหรือออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มของ Neolution Esport ในราคาเพียงแค่ 370 บาทเท่านั้นผมหาซื้อกันได้แล้วตอนนี้มาซื้อกันเยอะนะครับผมและวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันได้ครับผมสวัสดีครับ